มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเปิดเจออะไรนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ อยู่ฟังก่อนเนาะเปิดใจฟังนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้มี่ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะอ่ะตั้งจิตให้นิ่งนะคะ มี่ขออนุญาตเทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของคุณในการเปิดไพ่ครั้งนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นคำทำนายของคุณก็ได้นะคะ นี่จะหยิบไพ่มา3ใบเดี๋ยว ใบแรกขอดูพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างอะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมากนะคะ เป็นคนที่อดทนนะ เป็นคนที่เก่งพอสมควรเลยนะคะ เป็นคนที่จะทำอะไรแล้วต้องจริงจังกับชีวิตนะต้องเอาจริงเอาจังให้ได้ ต้องเป็นคนที่แบบมุ่งมานะมุมานะนะคะ พยายามอดทนนะ เป็นคนที่บอกเลยว่าความสำเร็จนะคะของคุณมันไม่ได้มาแบบง่ายๆ คุณอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่น แต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะคะ พลังงานนี้เนาะ พลังงานของการนะคะฝ่าฟันอุปสรรคนะ แต่ผ่านไปได้อะหลังจากนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอ้ พลังงานนี้นะคะ ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะ พุ่งไปเลยนะคะ การงานของคุณนะ มันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะนะคะ คนที่เจอคลิปนี้คุณพยายาม ความพยายามของคุณมันเป็นผลนะคะ พยายามมากพอเนี่ยนะคะ พลังงานของไม้เท้าคือพลังงานของการงานโดยเฉพาะ แล้วมันเป็นการที่คุณนะคะ วิ่งเข้าหาเส้นชัยนะคะ มันคือความมุ่งมั่นความอดทนความพยายามนะคะ ไปถึงสิ่งที่คุณนะคะทำอยู่นะ เห็นไหมนะคะ การที่นั่งม้านะคะ ขี่ม้าไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยแต่ไปถึงเส้นทางแน่นอนนะคะอ่ะมาดูกัน มีโอกาสเติบโตทางด้านสายงานแล้วก็ธุรกิจนะคะ เป็นงานส่วนใหญ่คนที่มาเจอคลิปนี้ก็งานไม่ค่อยอยู่กับที่ อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ การเดินทางนะคะ ใช้พาหนะนะคะ อาจจะต้องแบบบางคนอาจจะเป็นเซลล์ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการขับรถขับราหรือการเดินทางนะคะอ่ะเด่นในเรื่องของการเดินทางเนาะมาดูกันนะคะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณรู้สึกแบบหมดพลังหมดไฟนะคะ เหมือนมัน สิ่งที่ทำมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลหรือมันอาจจะยังไม่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ บางทีเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเหลือเกินนะคะ พยายามมามากพอแล้ว แต่ว่าพยายามมาแล้วแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้ดั่งใจ มันยังไม่ได้ตามที่เราคิดคาดหวัง แต่บอกเลยว่าโอกาสมันเข้ามาหาคุณบางครั้งคุณอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าเราอาจจะไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่า ไม่อยากให้คุณนะคะ กลับมานะคะ ลุกขึ้นมานะ พร้อมรับโอกาสนะเพราะว่าสิ่งดีๆมันกำลังจะมาเข้ามาหาคุณแต่คุณเองอะค่ะไม่ได้สนใจมันด้วยซ้ำเนาะนะเอามาดูกันไพ่ใบต่อไปอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะบางทีโอกาสมันเข้ามา ให้เราไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคะแต่วิกฤตเข้ามาคือ เราเองก็มันมีทั้งวิกฤตและโอกาสนั่นแหละเราจะมองให้มันเป็นแบบไหนนะคะบางทีโอกาสมันเข้ามาในช่วงที่คุณเป็นวิกฤตมีวิกฤตเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเปิดรับทุกโอกาสที่เข้ามานะเพราะว่าคุณเองมีโอกาสสำเร็จสูงมากค่ะเพียงแต่ณตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะแบบหมดพลังหมดไฟอาจจะอยากพักนะคะอ่ะมาดูกัน อ่ะเห็นไหม นะคะใดๆคือ ต้องเข้มแข็งต้องมั่นคงกับความรู้สึกตัวเองต้องอดทนและก็พยายามนะคะฝ่าฟันต่อสู้นะคุณน่ะ มันผ่านไปได้อยู่แล้วอะค่ะอุปสรรคที่คุณเจออะนะคะมันมีอะไรที่คอยช่วยคุณอยู่นะอาจจะเป็นคนที่อยู่รอบข้างคุณก็ได้หรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะนี่ถ้าความเชื่อส่วนบุคคลเนาะมีเชื่อว่าคุณผ่านมันไปได้ขออีกสักหนึ่งใบนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะอ่ะใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจความพยายามเอาจริงๆพลังงานของคุณนะเป็นคนที่จริงจังมันอาจจะจริงจังเกินไปอ่ะมันอาจจะเครียดเกินไปนะหาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะไปรีแลกซ์นะไปผ่อนคลายบ้างนะคะเพราะว่าการที่บางทีเราโฟกัสในสิ่งที่แบบมันเกิน การควบคุมของเราบางทีมันก็เหนื่อยนะคะมันอาจจะทำให้คุณไปถึงฝันได้ยากนะเพราะฉะนั้นก็ ลดการตึงเครียดในชีวิตลงบ้างนะคะหาอะไรทำหรือไปพักผ่อนนะอ่ะไพ่ใบสุดท้ายที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะอ่ะเห็นไหมนะคะพลังงานของการเดินทางนะคะพลังงานของการ มุ่งมั่นมุ่งมานะนะคะการอดทนคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้แต่คุณต้องลงแรงนะคะคุณต้องฝ่าฟันคุณต้องทุ่มเทมากๆเลยค่ะมันเป็นการที่เราเหนื่อยแล้วเราถึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการมาเพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะพลังงานของคุณนะคะคุณอาจจะไม่ได้ ง่ายๆเหมือนคนอื่นแต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะมันเห็นผลแน่นอนนะมันเป็นพลังงานของอัศวินอัศวินคือการที่เราต้องสู้นะคะคือการของต้องอดทนต้องฝ่าฟันมันถึงจะได้มาแต่ได้มาด้วยความภาคภูมิใจของเราเพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้ให้คุณเชื่อตัวเองเลยว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะคุณสามารถแบกรับอะไรได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็น ปัญหาอุปสรรคการเงินการงานแม้กระทั่งความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นค่ะนะเราเก่งอยู่แล้วนะคะใช้ความเก่งของเรา นะคะเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายที่เราต้องการแต่ระหว่างทางให้คุณได้พักบ้างนะคะอย่าเดินทาง เพื่อที่จะถึงจุดหมายอย่างเดียวระหว่างทางนะคะก็สำคัญเหมือนกันนะเป็นกำลังใจให้ค่ะ